บอกเราวันนั้นที่ เจอกันในคลิปแล้วก็โทรมา
เนี่ยไม่งั้นเหลี่ยมเนี้ย เราต้องต่อสองละ
<laughs> แต่ตอนเกียร์ต่ำนี่ก็ยังเฉยๆอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ feel มันขับเหมือนรถเก๋งอะครับนะฮะ
เหรอ ตอนนี้ทำไปกี่คันแล้วเนี่ย
โอ้ มันยาว
เกิน10 คันยัง
เกินครับ เกิน20ด้วย
เกิน20แล้ว
จำกี่คันด้วยผมจำไม่ได้มันแต่ก็รู้ว่าเยอะครับ
ก็จดไว้ดิเออ เขาเรียกอะไรรับรายจ่ายนะมันต้องจดเดี๋ยวพอปีเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็เรียกภาษีกันทุกคนเลย
อืม เนี่ยกำกึ่งเกียร์ห้าแล้วยังไม่ต้องลงนะครับ
แล้ว
ไอ้นู่นแข็งกว่าเกือบ10เป็น10อะครับหน้าปัด70ไอ้นี่60แข็งกว่า10
อือฮึ ดูแค่ความเร็วรอบอย่างเดียวว่ามันโอเคไหมกับ
ครับ
ความเร็วรอบกับเอ๊ะจะดู GPS
ครับ GPS เนี่ยจะแข็งกว่า
นิดหน่อย
10แข็งกว่ารถเดิมๆทั่วไปอยู่ประมาณ10ครับ
อืมอืม
อย่างปาเจโร่ของผมเดิมๆผมลองวัดดูก็อ่อนกว่า10อ่อนกว่าเนี่ย10ของน้าถ้าเป็นล้อ standard โรงงานมันก็จะอ่อนกว่า10พอดีครับพอดีล้อเราใหญ่ไง
อ๋อ ล้อใหญ่ใช่ไหม
ใช่มันก็ขึ้นตรงเท่า GPS เป๊ะเลย
มันไฮแลนเดอร์มาไงผมก็เลยเปลี่ยนให้มันใหญ่
ครับ ครับ เพราะปกติยางสเปคนี้มัน245 70 16เองครับ
อ๋อใช่นี่
อ่า
256
265 60 18 วงรอบมันใหญ่
ก็ 26 สอง ใช่ มันไฮแลนเดอร์แล้วช่วงนั้นน้ำท่วมบ่อย
ครับ
ปี ปี54ปี5 45แล้ว45
54
ท่วม เนี่ยแล้วเปลี่ยนล้อมใหญ่ขึ้นเวลาลุย บ้านกลายเป็นเกาะเป็นเกาะ
2,500ได้110ครับ แบบ110แบบคันเร่งถ้าไม่ต้องแตะเลยนะเนี่ยยกแล้วไม่เบรกเลย
โอเคโอเค
เนี่ย
อ่า
เนี่ยเติมยกเติมยกเนี่ย
กำลังดี 25 2,500นี่ได้
110 GPS ครับ
โอเค
110 GPS ถ้ารถทั่วไปก็120อะครับ
โอเค
อ่า แล้วก็ไปแบบว่าไม่เนี่ยโดนคันเร่งเบาๆเอง
เออยังไม่ถึง3,000ก็โอเค
อ่า
เพราะว่าตอนทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เนี่ย120เวลาวิ่งไกล
ครับ
3,000แล้ว3,000กว่านิด
ไอเนี่ยถ้าเนี่ยเราแช่ขวายาวไงครับอันนี้คือ110ถ้าเป็นรถ
ๆอ่า
standard ทั่วไปมันก็คือ120ถูกไหมครับน้ำปัดเราขึ้น110
ครับ ครับ
ไปขึ้น100
ขึ้น100นะ
เท่ากับว่าเราวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้อะรถคนอื่นวิ่งบวกไป20อะครับถ้าเทียบกับน้ำปัดเราอะครับ
โอเค โอเค
ครับ
3,000นี้แล้วก็ได้ขนาดนี้ก็โอเค
ครับ เนี่ยแล้วมันไปแบบเนี้ยลง
สมมติว่า
เจอเติมยก
ตอนนี้
เบาๆนะครับ
สองพันสองพันห้า
2,500ครับ
2,500ได้เท่าไหร่นะ110
110ครับ110ก็ความเร็วเดินทางแหละครับ
อ๋อกำลังดี
กำลังดีเพราะว่า
กำลังดี
ถ้า120ก็โดนกล้องละ
โดดใช่
อ่า
อย่างเงี้ยมันจะประหยัดไงเวลาเราเหยียบไปเนี่ย
เนี่ย อย่างเงี้ยแล้วคันเร่งแบบวางเท้าเบาๆดูเครื่องเงียบกว่าเดิม
อ่า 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 เงียบกว่าเดิมเงียบกว่าเดิมว่าเบาเบาลงเบาลงอ่า
อ่า เนี่ย ชีวิตจริงแล้วจะอยู่ประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่
ถ้าอย่างเงี้ยประหยัด
ครับ
เครื่องก็ไม่โทรม
ใช่
แล้วก็ไม่ได้อืดนะเนี่ยจุ่มก็มาได้เลยเนี่ย
ก็พอได้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
พอเหยียบปุ๊บเร่งได้ใช่ไหม
เนี่ยมันก็มาของมันเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ไปของมันเรื่อยๆเลย
พอได้แล้วเงียบขนาดนี้แหละ
2,800รอบได้200ได้130มันเนี่ยครับ
โอเคพอแล้ว
ครับ130 GPS นะ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นครับครับก็
<laughs> เออ
ไม่ไม่ถึงขนาดนี้หรอก
แล้วเวลา change เกียร์มันไม่กระชากของเก่า change เกียร์แล้วมันกระชาก
ใช่ใช่ไหม
อันเนี้ย change แล้วลงนิ่มเลย
อ๋อนิ่มเลย
เออ
ปกติมันจะกระดึบ
มันจะกระชาก
อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยจังหวะเราขึ้นลงขึ้นเนินหรือเราต้องการกำลังโดดๆแล้วก็
ครับ
change สี่ช่วยมันเลย
ครับครับ
เนี่ยตั้งลำได้แล้วก็โยนห้าไป
อ๋อครับโอเค นะ
อืม
สมมุติกว่าเดิมฮะ
ครับ
กว่าเดิม คือผมก็หวังแค่ขยับขึ้นมาอีกสัก
พวกเนี้ยเวลาทำงานเราต้องคุยกับลูกค้าให้เคลียร์เราก็
ครับ
เราพยายามจะ ค้นหาจริตลูกค้าว่าจริตลูกค้าเขา
ต้องดูพฤติกรรมลูกค้าว่าขับร่ถยังไงนะ
ใช ใช่เวลาแม่ผมถึงต้องสัมภาษณ์นะขับรถเร็วไหมครับอะไรเงี้ย
อ่า อ่าของบรรทุกหรือเปล่าขึ้นเขาหรือไปทางตรงมากกว่าอะไรเงี้ยเออผมเข้าใจ
ขับรถประมาณไหนอ่า ใช่ ใช่ บางทีมันมีเอฟเฟกต์หมดครับนะ
อ่าเวลาเราสัมภาษณ์ออก
ครับ
ใน YouTube อะผมก็เลยเอ้ยอันนี้ใช้ได้เลยเด็กคนนี้ใช้ได้
ครับ
เออมี
มันต้องมีการทำการบ้านก่อนนะว่า
มีการซักซ้อมมีอะไรกันก่อนที่จะมาติดตั้ง
ใช่
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่ตรงปก
มันไม่งั้นมันการมันไม่งั้นเราเกาไม่ถูกที่คันลูกค้าครับบางทีอย่างที่บอกอะรสนิยมแต่ละคนเขาไม่เท่ากันอะ
ใช่ ไม่เหมือนกัน
บางทีเราจะเอาจริตเราไปตรงกับจริตลูกค้ามันก็ไม่ใช่ไง
ใช่
อ่า
อย่างหนึ่งเครื่องบางเครื่องเขาอาจจะไปทำเขาไป remap มาไปทำนู่นนี่นั่นมาอีกใช่ไหม
ใช่ เจอบางคันใส่เทอร์โบใหญ่ทำปั๊มทำอะไรมาก็ต้องอีกท่าหนึ่งละอ่า
เออ ค่าหนึ่งใช่ไหม
ยางแต่ละเบอร์ก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ
ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมเออ
ครับ
แล้วบางคนก็ทักไปเสริมนู่นเสริมนี่แต่งนู่นแต่งนี่มา
ใช่ใช่ แล้วก็บางคนเขาก็บอกเราไม่หมดอย่างเงี้ยพอบอกเราไม่หมดเราก็
เออ แล้วก็
เราตีโจทย์เขาไม่แตกอะอ่า
ใช่ บางทีเล็กนิดเดียวเนี่ย
ครับ
จบพอเราตีโจทย์ไปปุ๊บไอ้ที่เขาไม่บอกเรานิดเดียวเนี่ย
ครับ
มันเพี้ยนไปเลยนะ
มันเพี้ยนใช่ใช่
เพี้ยนไปเลยนะ
ใช่
แล้วก็จะมาบอกว่าเอ้ยทำไมช่างทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราเสีย
ครับ ใช่ใช่ใช่
feel เสียความรู้สึกไปนิดนึงว่า
ครับ
เราก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีแต่กลายเป็นว่าเอ้ยทำไม
ใช่ใช่
ตกลงอ่ะอ๋อโจทย์นี่มาเนี่ยเขาไม่บอกไม่หมดนี่หว่าเออ
ครับ บางคนไม่เข้าใจช่างผมอยากได้100 2,000 รอบ
อ่า
120 2,000 รอบเงี้ยแต่เครื่องคุณไม่มีแรงอ่ะคุณเอาแต่ต่ำอย่างเดียวมันก็บิดไม่ออกพอบิดไม่ออกมันกลายเป็นต้องโหนคันเร่งเยอะ
ครับ ใช่ ครับ
พอโหนคันเร่งเยอะกลับกลายแทนที่จะประหยัดกลับกลายเป็นกินหนักกว่าเก่าเลยครับ
ก็ได้เออ
ใช่ นั่นแหละบางทีมันต้องให้มันสมเหตุสมผลมันต้องอยู่กับความเป็นจริงอะครับคุณแม่เออเออ
ครับ
นุ่มดีนี่ใครจะบ้าก็บอกเงินใช้ได้ ขับแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะจบเลยไม่ต้องไปซื้อของแพงเลย
ครับ คือเราเอารถไปใช้งานแบบไม่ใช่เป็น
ครับ คือใช้งานแต่ว่า
ซิ่งซิ่ง
performance รถมันก็ต้องมีให้ใช้ในระดับหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเรา
ครับ ใช่ใช่
อ่า
มันที่ว่าเราเสริมจนกระทั่งแบบโอเวอร์ไป
ใช่
มากเกินไปเงี้ย
ครับ
อันนี้ไอ้
อย่างเงี้ยอย่างที่ผมอธิบายให้นะฟังอะครับเขาออกแบบมาเพื่อบรรทุก
ครับใช่
ถ้าเกิดเราจะไปแบกเป็นตันๆถามว่าสู้ของเดิมได้ไหมมันก็สู้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับความจริงแต่ทีเนี้ยเราอยู่ที่ว่าเวของเราที่เราใช้เนี่ย
ใช่ ใช่ อ่า
มันอยู่จุดไหนมากที่สุดแล้วก็หาให้มันอยู่ตรงจุดนั้นมากที่สุด
ครับ ครับครับ
อย่างน้าบอกนะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ120
ครับ
ผมก็ต้องทำในจุดที่
พอดีพอดี
120 ให้มัน perfect ที่สุด
ครับผม
นั่นคือช่วงที่เราใช้รถเยอะที่สุดคือตรงนั้น
ตอน
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าผมขับเนี่ย120
เออ
ตลอดทางแนวทางเนี่ยแต่มันความเร็วรอบมันสูงมากไง
ครับ ครับ
แล้วเสียงมันก็โอ้โห
เนี่ยจังหวะเงี้ยขึ้นเนินเงี้ยเราก็ใช้เกียร์สี่เนี่ยลงเนินเสร็จแล้วก็ต่อเกียร์ห้าเงี้ย
ครับ เสียงมันแบบโอ้โหมันกระหึ่มอ่ะเข้ามาในห้องอ่ะเวลาเราเหยียบอ่ะ
ครับ
ไปเหยียบไปนาน
เราจะช่วงล่างนุ่มมากเลยนะ ขับเนี่ยกลางดีเนี่ย
ๆครับ
เดินทางแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เครียดไม่ล้า
feel มันเออมันได้อยู่นะได้
ครับได้ได้
feel ได้ได้ feel อยู่
เนี่ยเจอหลุมเหลิมอะไรเนี่ยรูดได้เลย
ครับครับ
ไม่ได้ยวบยาบจนน่าเกลียดละเนี่ย
ครับ กำลังพอได้
แสดงว่านานี่ ทำรถได้มีรสนิยมเหมือนกันนะ <laughs> ครับ
<laughs> หยอดไข่ไปหน่อย
ครับ เอาตรงๆนะพออยู่ตรงนี้นานๆเนี่ยเราเห็นสภาพรถอะเราเห็น
ครับ
character เจ้าของรถเราเห็นสไตล์การแต่งรถของลูกค้าเนี่ยมันพอที่จะเดา character ลูกค้าออกเลยนะ
อ่าใช่
อ่า
แสดงว่าเรามาอีกระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
ภายนอก
คุยด้วยสองสามคำเนี่ยรู้แล้วว่าประมาณไหนอะไรเงี้ยอ่า
รู้เลยครับเลย
ด้วยความที่ว่าเรามันเจอคนเยอะตั้งแต่เด็กอะครับ
ครับใช่ใช่เออคนเจอเยอะคนเยอะๆตั้งแต่เด็กนี่
อ่า ครับ
จะเก่งนะ
เพราะแต่ก่อนอยู่เชียงกงเถ้าแก่เขาให้ขายของหน้าร้าน
อ๋ออยู่เชียงกงมาก่อนอ๋ออย่างนี้ก็เลยโอ้รู้ดิ
ครับ ผมเริ่มต้นมาจาก ผมเริ่มต้นมาจากเชียงกงครับ
เออรู้เลยไงนะรู้มองปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้เลย
อ่าอ่า แล้ว แล้วลูกค้าผมส่วนใหญ่เกินครึ่งก็ไม่ใช่ลูกค้าเจ้าของรถนะเกินครึ่งคือช่าง
อ๋อ ช่างแค่แล้วกันก็จะรู้อ่า
<laughs> ก็จะรู้เออ
ใช่ใช่
แล้ว มันก็ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกครับบางทีมันอยู่อย่างนั้นปุ๊บ
ถูก
ลูกค้าเขาก็สอนเราอีกทีอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ก็แนะนำมาเนาะ
เราก็
เราทำไม่เป็นเขาก็ต้องแนะนำเรามา
ใช่ บางทีเราไม่ได้ว่าเก่งที่สุดหรอกบางทีเราอาศัยว่าเราได้เจอผู้รู้บ่อยดีกว่า
อ่า ได้พูดได้คุยนะ
แล้วเราก็เป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วเงี้ยมันก็โอเค
เอออย่างนี้ดีเยี่ยมถ้า
อ่า
ยิ่งไม่เป็นแก้วนี่จะได้ความสุภาพเพิ่มพูดได้มากมาย
ครับ
บางคน
อันไหนดีเราก็มาดับใช้อันไหนไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองเออ
ใช่ ใช่ คือเราไม่ต้องไปเถียงเขา
เดี๋ยวเถียงไว้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ
ใช่
อยากได้แบบไหนก็จัดให้เข้าไปก็จบฮะ
ทำให้เออทำให้แต่ว่าก็ต้องดูว่า
ครับ
มัน
แต่เราก็แนะนำเขานะ
limit มันแค่ไหนอะไรประมาณ
เหมือนผมแนะนำน้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้ำไม่โอเคก็ต้องตามนั้น
อ่า คือมันบางที limit มันอยู่ในข้อจำกัดของเราด้วยไงแต่ละคนข้อ
ใช่ใช่ครับ
limit มันไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
อ่า
บางที พี่ช่างเขามีธง
ครับ
มาจากบ้านมาจากอู่อยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือลูกค้าเขามีธงมาจากอู่นะเราก็มีขายนะ
ครับ อ่า
แต่เราก็จะบอกว่าผมเคยลองแล้วมันไม่ work นะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเพิ่มหน่อยได้ไหม
ผมเคยลองแล้วมันไม่ work นะแต่ถ้าอยากได้ผมก็ไม่ขัดนะอะไรเงี้ย
ได้ไหม อ่าอ่าครับ
ก็ต้องคุยกัน ถ้าเขาบอกว่าอ๋อผมเคยลองแล้วมัน
ดีฮะ
work พี่ ก็จบก็คือตามนั้น
เออตามใจเขา
ตามใจเขาอะไรเงี้ย
แล้วก็แนะนำเข้าไป
อ่า
ตามภาษาที่ว่าความจริง
แต่ แต่อยู่อย่างเนี้ยเราก็ได้ลองหลายๆแบบอะหลากหลายเงี้ยเราก็พอที่จะมี
หลากหลายเออหลากหลาย
สถิติของเราอยู่ว่าเออมันควรจะประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ ส่วนใหญ่มันเป็นพวกรถ อีซูซูหรือว่ารถโตโยต้าหรือรถอะไร
จริงๆแล้วก็หลากหลายครับอีซูโตต้านิสสันอะไรพวกเนี้ยครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ที่เข้ามาส่วนใหญ่อีซูซูเยอะกว่าเปล่า
ครับ ก็คนค้าเขากันไปอะครับ
เออ
แล้วบางทีเนี่ยกลุ่มคนขับรถของแต่ละรุ่นเนี่ย
ครับ
นิสัยเขาจะคล้ายๆกันนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
เออ
<laughs> รถตู้เขาก็จะมี
อ่า
mindset อีกแบบหนึ่ง
อ่า
อ่า
เออเว้ย
ไอ้พวกกลุ่ม ผมเดี๋ยวผมอัดเฟืองเก่าวาบแล้วคืนให้
เออใส่ในกล่องข้างหลังผมมีกล่องอยู่
ครับ
เป็นกล่องเก็บเฉพาะมัน
โอเค